ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำการเดี่ยวสีนะครับ เจอกับ Evo Immortal มีเมียนนะครับ แล้วก็เจอกับ Evo ชาละวันนะครับ แล้วก็มีการ์ดฟรีนะฮะ ตำนาน อาเทมิสนะฮะ มาเดี่ยวสีกันนะฮะวันนี้ มาดูกันฮะว่าจะรอดไหม ผมได้ทอยเป็นคนที่4นะฮะ มาดูกันฮะ เจอกับ ตัว มีเมียนเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะฮะ และก็ได้ข่าวแว่วๆด้วยนะครับว่า มีเมียนจะไม่พอแค่นี้นะครับ จะมีเลยเวอร์ไม่ใช่เลยเหรอทุยจะมีเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ ที่มานะครับ อาจจะไม่มีแล้วนะฮะร่างแก่นะครับ จะเป็นร่างสาวอย่างเดียวเลยนะครับ มีคร่าวๆมาแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เอาเข้านะฮะ ก็เป็นร่างเขียวแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะฮะ รอติดตามกันต่อไปนะฮะ น่าจะโหด แน่นอนนะฮะสำหรับตัวมีเมียนนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้มีเมียนอยู่ ข้างหน้านะครับ
12
อีโวชาละวันติไปหนึ่งทีฮะไม่ใช่ติฮะเขาใส่หมวกหุ่นไลกามานะฮะ อีโวชาละวันที่มาในอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ มีชาละวันกับมีเมียนนะครับ โอ้ถอยกลับหลังนะฮะ ยังไงยังไงโดนเปล่า ถอยตกเมืองเขาเต็มๆเลย เดี๋ยว double สี่ถอยหลังก่อนนะฮะ
4
โอเคได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง landmark ตรงนี้เลยนะฮะ ดูดไหม ออกไหมเอ่ยออกพอดีฮะ landmark ดูดไปหนึ่งที ดูดไปหนึ่งที ดูดไปหนึ่งทีอ้าวหมวกหลุดเหรอ อ๋อไม่ใช่หลุดไม่ใช่หลุดไอชาละวันมันใส่นี่มาฮะมันใส่ หมวกหุ่นไลกาฮะเลยโดนดูดง่ายหน่อย เรียบร้อยคิดไปแล้วหนึ่งตัวฮะ เดินหน้าไป12ไป
12
ตีอีกสักหนึ่งทีฮะ หมดแล้วฮะป้องกันหมดแล้วติดไหมแลนด์มาร์ค ไม่เหลือฮะเรียบร้อย ดูดไปหนึ่งทีดีนั่นแหละนั่นแหละ ยังไงมีเมียนมีเมียนยังไง เรียบร้อยขายเมืองฮะได้กลับเมืองฮะ ไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ออกนะฮะถอย9อีกทีหนึ่งฮะ9ได้ด้วยกลับมาที่แลนด์มาร์คตัวเองฮะเรียกฮะเรียกเลยเชิญเลย เรียบร้อย เป็นเกมที่จบไวมากเลยฮะคลิปนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง OM Channel ให้ด้วยนะครับ หรือใครที่อยากแนะนำอะไรก็ติชมกันได้นะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม